สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะ ช่องอะไรง่ายๆ อยู่ที่บ้านกับนุกอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะนุกเอาเครื่องดื่มอีกหนึ่งตัวนะคะ ที่นะคะเหมาะสำหรับสาวๆมากนะคะ เพราะช่วยในการควบคุมน้ำหนักนะคะ รวมถึงนะคะทำให้ผมนะคะแข็งแรงนะคะ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ เติมคอลลาเจนให้กับผิวนะคะ ช่วยให้ชะลอวัยนะคะ แล้วก็ลดปัญหาผิวต่างๆ ลดอาการบวมตาบวมค่ะ และทำให้ผิวและเส้นผมแข็งแรงสุขภาพดีนะคะ นุ่มนวลเปล่งประกายนั่นเองค่ะ แต่ก่อนไปดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธี
แรกนะคะ เราจะใช้กลีบกุหลาบออร์แกนิกนะคะ ที่เรานะคะปลูกเองตากให้แห้ง ลักษณะมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆจะเห็นนะ นี่นะคะ แล้วทีนี้นะคะ ใช้น้ำร้อนหนึ่งแก้วนะคะ รวมถึงมะนาวนะคะ แต่ขั้นตอนมันจะไม่เหมือนกันนะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เราใช้น้ำร้อนหนึ่งแก้วเลยนะเทลงไปให้เต็มเลยนะคะ จากนั้นนะคะ เราใช้กุหลาบนะคะ ประมาณ สองถึงสาม กลีบค่ะ ใส่ลงไป หลังจากนั้นนะคะ ให้ใช้กุหลาบประมาณห้ากลีบนะคะ แช่ลงไปนะ อย่างนี้นะคะ แช่ทิ้งไว้ประมาณสิบนาทีนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะ เราเอากลีบกุหลาบที่แช่ไว้นะคะ ออกทั้งหมดเลยนะคะ สีก็จะได้ประมาณนี้นะ และบีบมะนาวลงไปค่ะ แค่นี้นะคะ เราก็จะได้เครื่องดื่มนะคะ ลดน้ำหนักและเติมวิตามินซีแล้วนะคะ แนะนำเคล็ดลับง่ายๆอีกหนึ่งอย่างนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ ทานก่อนนอนหนึ่งชั่วโมงนะคะ ไม่งั้นจะนอนไม่หลับแทนนะคะ แทนที่จะหลับสนิทนะคะ
สูตรนี้นะคะเป็นชาที่เสริมวิตามินซีขึ้นสองเท่านะคะ ซึ่งนะคะสรรพคุณโดยรวมๆของชาสูตรนี้คือ หนึ่ง ลดความดันจากโรคความดันโลหิตสูงค่ะ สอง ค่ะช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือดนะคะ ที่ทำให้เกิดเสี่ยงกับโรคไขมันอุดตันในเส้นเลือดนะคะ สาม ช่วยบำรุงหัวใจให้แข็งแรง เนื่องจากไขมันไม่อุดตัน ก็ทำให้เลือดนะคะไปสูบฉีดหัวใจได้ดีค่ะ สี่ ค่ะ ช่วยผ่อนคลาย ลดความเครียด ช่วยอาการแก้อ่อนเพลียได้นะคะ ห้า ค่ะสำหรับคนที่ธาตุแข็งนะคะ ชาสูตรนี้มีฤทธิ์เป็นยาระบายอ่อนๆ ทำให้ตอนเช้าเนี่ยเราขับถ่ายได้ดีขึ้นค่ะ หก ค่ะ ช่วยกระตุ้นประสาททำให้สมองทำงานได้ดีขึ้นนะคะ แจ่มใสทำให้ร่างกายทำงานได้อย่างมีสิทธิทำให้ร่างกายทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ และนะคะ ข้อต่อไปนะคะ มีวิตามินซีสูงนะคะ ซึ่งนะคะพอมาผสาน ซึ่งมาผสานกับมะนาวอีกนะคะ จะช่วยปรับสมดุลในร่างกาย และก็ช่วยล้างพิษในร่างกายได้เป็นอย่างดีค่ะ สี่ค่ะ ช่วยลดพุงได้อย่างดีมากๆเลยนะคะ เนื่องจากน้ำอุ่นมะนาวและชากุหลาบผสมเข้าด้วยกันเนี่ยทำให้เร่งการเผาผลาญเพิ่มมากขึ้นค่ะ แต่เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะคะ กุหลาบที่นำมาใช้ไม่ควรที่เป็นกุหลาบที่ซื้อตาม ห้างนะคะ หรืออะไรพวกนี้บางทีเขาฉีดยา ควรเป็นกุหลาบนะคะ ที่เราปลูกเอง ซึ่งบ้านนุกนุกปลูกไว้นะ และก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งค่ะ ให้ทานก่อนนอนนะคะ ประมาณ หนึ่งชั่วโมงค่ะนะคะ จากกายที่ว่าช่วยผ่อนคลายกลายเป็นเครียดมากกว่าเดิม เนื่องจากเราจะลุกขึ้นฉี่นั่นเองค่ะ
สำหรับคลิปนี้นะคะ ทีมงาน Easy Home ทุกคนรวมถึงนุกขอลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์พวกเราด้วยค่ะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดแชร์ค่ะเพื่อบอกต่อคลิปดีๆ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ